ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาที่น้ำตกตาดโตนนะคะ น้ำตกตาดโตนอยู่ที่ตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้ผู้เล่าจะพาทุกคนมาเที่ยวเชิงธรรมชาติกับเราที่น้ำตกตาดโตนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราเดินขึ้นมาบนสะพานแขวน เป็นสะพานไม้ระแนงที่เป็นสลิง ข้ามมาแล้วก็เดินลัดเลาะดูวิวทิวทัศน์ธรรมชาติแบบชิลๆค่ะ เราจะพาเดินไปรอบๆบริเวณของอุทยานแห่งชาติสำนักตรงช่วงนี้จะเป็นรอบๆที่เป็นน้ำตกตาดโตนนะคะ น้ำตกตาดโตนนี่อยู่ที่ <coughs> เป็นสถานที่ที่จะต้องไปอะค่ะ คือนักท่องเที่ยวตามธรรมชาตินี่ห้ามพลาดเลยนะ น้ำตกตาดโตน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิเลย ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติตาดโตน อยู่บนป่าสงวนภูแลนคานะคะ มีน้ำไหลตลอดปีเลย โดยเฉพาะในฤดูฝนจะสวยงามเป็นพิเศษ ที่มีบ้านพัก และมีสถานที่กางเต็นท์ไว้บริการนักท่องเที่ยว มีร้านค้าร้านอาหารบริเวณทางเข้าน้ำตก ไงคะ น้ำตกนี้น้ำเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลย การเดินทางเข้าไปที่น้ำตกตาดโตนเนี่ยก็จากตัวเมืองตามเส้นทางทางหลวงหมายเลข 2159 แยกเข้าทางหลวงหมายเลข 2051 ระยะทางจากตัวเมืองถึงอุทยาน ระยะทางประมาณ21 กิโลเมตรได้ หรือจะเข้ามาทางอำเภอภูเขียวก็ได้นะ ทางหลวงหมายเลข 201 แยกซ้ายก็ประมาณ 21 กิโลเมตรเช่นกัน ก็จะถึงน้ำตกตาดโตนเหมือนกันนะคะ ที่นี่นะ น้ำตกตาดโตนเนี่ยเหมาะที่จะมานั่งชิลๆชมธรรมชาติและก็เล่นน้ำเหมาะที่จะมานั่งชมเนี่ยค่ะ ดูน้ำตกก็ไหลแรง ช่วงนี้เป็นที่มาเนี่ยก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ น้ำก็ค่อนข้างจะมาเต็มสายเลย ค่อนข้างจะแรงหน่อย เวลาเล่นก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ แต่น้ำแรงขนาดนี้นั่งชมชิลๆดีกว่าค่ะ ยังไงแล้วก็ต้องระมัดระวังในการเล่นกันด้วยนะคะ เราจะมา รู้คำว่าตาดโตนกันสักหน่อยก็ดีเนาะ น้ำตกตาดโตนเนี่ยเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่นะ แล้วคำว่าตาดในภาษาอีสานก็คือน้ำตกนั่นแหละค่ะ ส่วนคำว่าโตนก็หมายถึง การกระโดดอะไรอย่างเงี้ยก็คือน้ำตกแหละค่ะ น้ำตกตาดโตนเนี่ย <coughs> จะเป็นน้ำตกที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ตัวน้ำตกเองนะสูงประมาณ 6 เมตร กว้างประมาณ 50 เมตร บริเวณเหนือน้ำตกก็เป็นลานหินกว้าง เหมาะกับการนั่งพักผ่อนหย่อนใจ การเล่นน้ำและชมวิวธรรมชาติ บริเวณด้านล่างของน้ำตกก็มีแอ่งน้ำ มีลำธาร มีโขดหิน พันไม้ต่างๆ สวยงาม ในวันหยุดและในวันเทศกาลต่างๆเนี่ย ก็เหมาะที่จะเป็นสถานที่ที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ที่น่าจะมาท่องเที่ยวกันแบบชิลๆกันนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบาย เนี่ยแหละค่ะ เราพามาชมวิว ของน้ำตกตาดโตนและลำธารที่อยู่ต่อมาจาก น้ำตกตาดโตนค่ะ รู้สึกว่าน้ำจะแรงเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฝนพอดี ช่วงฝนชุก ก็น้ำก็จะเยอะหน่อย น้ำจะไหลมาเต็มสายเลย ก็เป็นธรรมชาติอีกธรรมชาติหนึ่งที่น่าสัมผัสนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ อย่าขาด สถานที่นี้เชียวน่าเสียดาย เป็นสถานที่ที่ต้องมาเที่ยวเชียวละค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบแนวธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะดูสายน้ำ และถ้าหากคุณชอบ สิ่งที่สังวาลย์ชอบเล่านำมาเสนอก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราสักหนึ่งไลค์นะคะ และก็แชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ